สวัสดีค่ะ จะมาเล่าวิธีการที่เราจะ export ไฟล์เข้ามานะคะ ซึ่งมันเป็นไฟล์ออกกำลังจากนาฬิกาเรือนเก่านะคะ ซึ่งณตอนนี้ก็คือเพิ่งมาใช้ไม่กี่วันนะคะ แล้วก็ใช้มาจาก Amazfit นะคะ จริงๆเมนู Amazfit เนี่ยค่อนข้างที่จะสวยกว่านะคะ เดี๋ยวเราไปดูตรงวิเคราะห์ข้อมูลนะคะ อ่า รายการออกกำลังของฉันนะคะ แล้วก็ไปกด import ตรงนี้นะคะ หรือนำเข้าข้อมูลนะคะ แล้วก็ไปดูไฟล์ที่เรา export จากนาฬิกาเดิมนะคะ หน้าที่เป็น report การออกกำลังของเราสามารถที่จะส่งออกข้อมูลหรือ export ได้นะคะ ซึ่งเราออกมาเป็นไฟล์ .fit ตรงนี้นะคะ หรือว่าจะทำตามขั้นตอนของเขาแบบนี้นะคะ รวมไฟล์หลาย ๆ ไฟล์เป็น .zip อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ค่อยอัปโหลดนะคะ เราก็เลือกไฟล์นะคะที่เราเดี๋ยวนะ ขอเป็นตัวนี้ เรากดอัปโหลดเข้าไปนะคะ ถ้ามันใช้ได้นะคะ ตรงนี้มันจะขึ้น import complete นะคะ refresh page view นะคะ อ่า แล้วก็เดี๋ยวเราดู refresh กันอีกที นี่นะคะ อ่า นี่คือไฟล์ที่มันได้โผล่มานะคะ ในนาฬิกาเรือนนี้นะคะ ทีนี้ก็สามารถที่จะเข้าไปดูนะคะ กดเข้าไปดู นี่นะคะ มันก็จะขึ้นแบบนี้ อ่า แล้วก็มีแบบแผนที่ขึ้นมาที่เราจะดูได้ด้วยนะคะ ก็คือตามนี้เลยนะคะ มีแลบมีอะไรให้ดูนะคะ มันก็จะเป็นการรายงานมาจากอันเก่านะคะ อย่างนี้นะคะ ข้อมูลขึ้นมาแบบนี้นะคะ ก็สามารถที่จะ import เข้ามาในนาฬิกานี้ เดี๋ยวเรามาลองดูที่ตัวนาฬิกาด้วยนะคะ ว่ามันจะขึ้นไหมนะคะ ในนาฬิกานะคะเราจะไปดูที่เอ่อตรงนี้ก็จะไม่เห็นนะคะ แล้วก็ไปดูด้านล่างนะคะ กดขวาล่างนะคะ กดให้ขึ้นเป็นแบบนี้นะคะ แล้วเราก็เข้าไปดูที่เส้นทางนะคะ มันจะพบว่าตรงนี้เรามีการ import เข้ามานะคะ จะเป็นเส้นทาง สี่จุดห้าแปด กิโลเมตรนะคะ ซึ่งตรงนี้ก็อ่าประมาณนี้นะคะ สี่จุดหกห้า อะไรเงี้ย ขึ้นมาแบบนี้นะคะ ก็ขึ้นมา แต่ถ้ามันไม่ได้ขึ้นหน่วยแบบที่เราเห็นเป็นกิโลเมตรนะคะ เราสามารถที่จะไปตรงตั้งค่านะคะ อันนี้แจ้งไว้ก่อนเผื่อว่ามีคนเปิดดูเหมือนกัน แล้วก็ไม่ขึ้นนะคะ ไปที่ตั้งค่ารูปเฟืองนะคะ ตั้งค่าอื่นๆ แล้วก็ไป unit นะคะ เลือกเป็นหน่วยวัดเป็นเมตริกนะคะ แทน แทนแบบเอ่อ Imperial นะคะ แค่นี้มันก็จะ sync มา แต่ทีเนี้ยข้อมูลดูจากนาฬิกาเนี่ย มันจะเหมือนกับไม่สามารถดูแบบละเอียดได้มาก ก็ไปดูที่แอปดีกว่านะ กลับมาที่แอปนะคะ เราจะเห็นว่า อ่า กิจกรรมมันจะขึ้นนะคะ workout ทั้งหมดนะคะ ตรงนี้กิจกรรม กิจกรรมมันจะขึ้นตรงนี้ ลองคลิกเข้าไปดู นี่นะคะ ก็อาจจะดูง่ายกว่าคอมนิดนึงนะคะ ก็ขึ้นนะคะ วันนั้นที่ได้ทำการวิ่งนะคะ มันก็จะขึ้นข้อมูล ยี่สิบเจ็ด เมษายนตามนี้เลยนะคะ ระยะเวลาอะไรขึ้นมาครบนะคะ อ่า แต่ว่าคือนาฬิกาเรือนเก่ามันเป็น Amazfit ใช้มานานแล้วก็มีปัญหานะคะ ก็เลยมาใช้เป็น Coros Pace สาม แทนนะคะ ตอนนี้นะคะ ก็จะมีการทดสอบดูอะค่ะ นี่นะคะ มันก็จะขึ้นประมาณนี้นะคะ ซึ่งอุปกรณ์ฟิล์มเดิมเนี่ยมันมันเสียไปแล้วนะคะ อ่า ไม่ใช่เสียเนี่ยก็ดู เอช อาร์ Heart Rate เนี่ยมันไม่ค่อยไม่ค่อยทำงานในบางทีนะคะ ก็ยังใช้งานได้อยู่นะคะ ตามนี้นะคะ ก็ดึงข้อมูลมานะคะ เราเปิดเป็นดูต่างๆนะคะ สาม ดี อะไรเงี้ยดาวเทียมนะคะ ขึ้นได้นะคะ เหมือนกัน แล้วก็ขึ้นชื่อด้วยนะคะ สามารถที่จะดูอย่างละเอียดได้เลยนะคะ อ่า อย่างนี้นะคะ ก็แชร์รูปได้นะคะ ก็ถือว่าตรงนี้ Import ไฟล์ไม่ยากนะคะ ก็ฉะนั้นก็ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะคะ เผื่อมีประโยชน์นะ